สวัสดีครับก็อยู่ผมtitiwatgamerครับก็อยู่ในเกมเศรษฐีของไต้หวันครับผม ก็เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครครับแต่คลิปนี้ผมจะมาสุ่มแจ็คพอตให้ดูครับว่าจะได้ของดีหรือเปล่าครับ เมื่อกี้กดเป็นมาม่าครับนี่เป็นกล่อง ฟ้าครับ ก็ตัวนี้ก็เลเวลหนึ่งครับ นี่ครับการ์ด H มาแล้วครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่กิจกรรมสุ่มแจ็คพอตครับแต่ผมจะมาสุ่มแจ็คพอตให้ดูครับนี่ครับ ลูกบาศก์แตงโมครับสุดยอดไปเลยครับ ก็เป็นอีเวนต์ของการ์ดตัวละครครับถ้าใครได้การ์ด H ก็จะได้หนึ่งร้อยเพชรส่วนถ้าเป็น H บวกก็จะได้สองร้อยเพชรครับ แต่ผมขี้เกียจหาการ์ดครับมาสุ่มแจ็คพอตนี่ครับเพื่อหาแพ็คการ์ดเอาไปเปิดเล่นกันครับ จะได้ของดีกว่าของไทยหรือเปล่าครับ นี่ครับแพ็คการ์ดอ่าแพ็คครับแพ็คการ์ดสีฟ้านั่นเอง ก็สำหรับไลน์ผมตอนนี้เพื่อนหายหมดเลยครับเพราะเมื่อคืนผมโดนแฮ็กไลน์ครับแต่ผมโชคดีที่เปลี่ยนเบอร์ทันครับเลยเสียบเบอร์ใหม่เข้าไปแทนครับ แล้วก็เพื่อนในไลน์หายหมดเลยครับถ้าใคร ก็รบกวนเพื่อนๆช่วย add ไลน์ผมมาหน่อยครับตอนนี้ผมไม่มีเพื่อนในไลน์เลยครับ ก็เพื่อนหายหมดเลยครับไม่น่าเลยครับเมื่อคืนนะครับ ก็ยังดีที่ไลน์ไม่โดนแฮ็กไปครับผมสามารถแก้ทันครับ โอเคครับก็มาสุ่มกันต่อเลยครับสุ่มแจ็คพอตครับ สามพัน ทอง สุ่มด้วยสิบเพชรครับมาม่าออกมาแล้ว แพ็กการ์ด นี่ครับที่กำลังเฮดครับสุดยอดไปเลยครับ สองพัน ก็มันไม่ได้อยู่ในอีเวนต์ของการสุ่มแจ็คพอตครับได้ของเท่านี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ สิบเพชรออกรัวๆเลยครับ หนึ่งหมื่น ทอง นี่ครับมี ลูกบาศก์แตงโมเข้ามาด้วยครับเดี๋ยวผมลองเอาไปเปิดดูครับว่าจะได้ของอะไรครับ เสียดายครับไม่มีผงยัดครับก็เลยเปิดธรรมดาไปครับ เปิดด้วยเพชรสามเพชรเปิดออกมาแล้วจะเป็นอะไรครับมาคอยลุ้นกันนะผม การ์ด H ธรรมดาครับ ก็ยังดีอยู่ครับที่ได้การ์ด H ธรรมดาครับเราก็มาสุ่มแจ็คพอตกันต่อเลยครับผม แพ็กการ์ดพรีเมียมห้าใบครับสุดยอดเลย เจ็ดพัน ทอง สองพัน ครับ ทองนี่ออกน้อยมากเลยครับ สามพัน ทองออกรัวๆเลย มาม่าสีเขียวครับผม แพ็กการ์ด A บวก หนึ่งหมื่น ทอง นี่ครับสิ่งที่ต้องการครับผม แพ็กการ์ดพรีเมียมสามสิบใบครับ ก็ลองเอามาเปิดกันเลยครับ เพราะมันจะมีการ์ดชิ้นส่วนในอีเวนต์นะครับว่าจะได้อะไรครับมาเปิดไปแล้วเป็นเป็ดครับ ดวงสวยมากเลยครับเดี๋ยวลองไปเปิดแพ็กการ์ดพรีเมียมดูครับ